สวัสดีครับกลับมาพบกับ CK Station กันอีกครั้งนะครับ เปิดเผยออกมาแล้วนะครับสำหรับ New Toyota BZ รถยนต์ไฟฟ้า EV รุ่นแรกจาก Toyota กระแสในปัจจุบันความต้องการของรถยนต์พลังงานทางเลือก หรือรถยนต์พลังงานไฟฟ้ากำลังได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับ ตรงข้ามกับรถยนต์ที่ใช้น้ำมัน เริ่มจะมีความนิยมลดลง TOYOTA ก็เป็นค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่นะครับที่กำลังพัฒนารถยนต์พลังงานไฟฟ้า โดยมีการเปิดเผยภาพร่างของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของ TOYOTA นั่นก็คือ TOYOTA BZ โดยมีพื้นฐานและรายละเอียดใกล้เคียงกับ SUV ตระกูล RAV4 นะครับ โดยรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้เป็นความร่วมมือพัฒนาระหว่าง TOYOTA และ Subaru นะครับ เพื่อสร้างแพลตฟอร์มใหม่ที่เรียกว่า e-TNGA ที่รองรับการใช้งานได้หลากหลาย หลายขนาด รวมถึงสามารถปรับใช้กับรถยนต์ขับเคลื่อนล้อหน้า ขับเคลื่อนล้อหลัง หรือรถยนต์ขับเคลื่อน4ล้อ และการติดตั้งแบตเตอรี่และมอเตอร์ไฟฟ้าได้อีกหลากหลาย โดยคำว่า BZ ย่อมาจาก Beyond Zero ซึ่งมีข่าวว่า TOYOTA ก็กำลังขึ้นทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้า BZ Series อยู่นะครับ รถยนต์ EV รุ่นใหม่นี้นะครับ จะอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่า Toyota RAV4 เล็กน้อยในเรื่องของราคา แต่รายละเอียดเพิ่มเติมยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับ และรถยนต์รุ่นนี้นะครับ ถ้าทำออกมาน่าจะเป็นคู่แข่งของ Volkswagen ID.4 Hyundai ioniq5 SUV และ Subaru Electric SUV นะครับ ต้องมารอติดตามชมนะครับ ว่าทาง TOYOTA นั้นจะทำรถยนต์พลังงานไฟฟ้าออกมาเมื่อไหร่ ถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมเราจะมานำเสนอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ